สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ว่าจะเอารถไปจอดหลังเวทีบ่ไปดอกจอดนี่ละแม่คันมองนั่นยันมันเป็นขี้ตมปะ
จอดนี่ละจอดนี่ละ
บ่เป็นหยังดอกจอดนี่ละ
ไกลบันไดดอกมันยางอยู่
บ่ไกลดอกย่างได้อยู่นี่เด้แม่ปิ้งเนื้อปิ้งหมูปิ้งหยังอยากบ่
อยากไปเอาเร็วไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างมาซื้อให้ดอก
เออเออไปทางน้ำ
เอาไว้ตอนอุ้ยกระเพาะปลาก็อยากกิน มีใส่ทอดพร้อม เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยสิออกมาเลาะอยู่
กระเพาะปลาแล้วก็อันนั่น
กับอันหมูปิ้งบ่เนี่ยข่อยเห็นเนี่ยข่อยอยากแล้วแพง
แป้ง
แพงพ่อปุ้ยเห็นแล้วเนี่ยอยาก
เดี๋ยวค่อยออกมา
เดี๋ยวจะออกมาอยู่ เออตุ๊กตาให้ไอ้มานะเดี๋ยตุ๊กตาไหนให้ไอ้มานะ
ตั้งแต่อ่าง
ถึงเวที
สบู่อิงออน สูตรมะขามแท้
ก็ให้
ใส่มะขามสกัดเต็มๆตั้งแต่ต้น
อะไร
รู้แล้วนะ
เพิ่มน้ำมันธรรมชาติสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ กระเป๋าใหญ่แห้งกระเป๋าใหญ่แห้งใส่หลาย
ให้ผิวได้คุณค่าจากสารสกัดสมุนไพรเข้มข้น สูตรเฉพาะของอิงออน เพื่อผิวดูใสวิ้ง
ค่ะ
แม่ติ๋ม
ค่ะ เดี๋ยวค่อยออกมาเลาะเฮ้ยแพง
พี่ก็ออกกำลังกาย
มีแนวออกกำลังกายไป
กินทุเรียนแล้วก็ออก
คิดดูเรื่องอะไรก็ออกกำลังกายแมงไม่ใช่จักรจันทร์เหรอโอ้นู่นมีประตูเข้า
ก็คือฝั่งนู้น
ฝนตกแฟงฝนตก สวดสวดอยู่เดี๋ยวไปนอน
บอกแป๊บเดียวนอน
ฮะ <laughs> บางโดนแล้วแหม่มแล้วปวดแขนแล้วจะรุดแล้ว ฉันว่าฉันคิดถึงแล้วล่ะเพราะเอารถลงมาข้างล่าง
เนี่ยค่ะ
จอนฮาราดีแล้ว
มันเป็นพื้นปูนดีไหมมองหัน
แต่ว่าโคตรนะตอนนี้
มากอยู่
แค่หนูสิรุดแล้ว
ปุ๊บปั๊บพอปุ๊บปั๊บพอปุ๊บปั๊บพอปุ๊บปั๊บทำอะไรเหรอ อีน้อยๆไปใส่ล่ะ เออกลับแล้วเตี่ย
แต่เวลาคนคือพ่อปุ๋ยเลย
ผู้ใด
หน้าตาคือกันเลยไหมคะ
พอปุ๊บปั๊บบ่
แมน
แค่พ่อปุ๋ยเตียนบ่
ซ้ำกัน
พอปุ๊บปั๊บรอกับพ่อปุ๋ยอยู่ เผยภาพเอินพอปุ๊บปั๊บ
แม่ติมพาหนูหัว
เผยภาพมันเอิ่นพอปุ๊บปั๊บ
พี่ได้เต้นไหมอะ
นี่ไงเต้นแม่ เต้นแม่อยู่นี่
ดีค่ะไปอยู่
ไปเลยเดี๋ยวตอบให้น้อง
โอเคเอาไปรอพ่อเด้อโอ้คนเลือกตนไม่ยังแม่
เอาใจกลางแต่พ่อปุ๋ยถือสนุกแน่น
ไม่ยังนะอีแม่ไปมัน
อยู่
ไปไปเร็วไม่ยังแม่แขนสิหลุดแล้ว
อุ้ย เอาแม่มันไปเอาก่อนต้นตรงกลาง
ต่างเสียเอา พ่อตุ้ย
ไป ไปทำความสะอาดปวกซอยหนูเนี่ยด้วยค่ะ จ้า
บอเต็นเขาอยู่ใส่ปกติมันอยู่กับเต็นใหญ่ได้แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอสอบถามหน่อยครับพอดีมีแจ้งไปว่า
อ๋อพ่อมาดตัวเดียวหนูงงว่าผู้ใด
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีมี
ไปจำแล้วไม่ได้คือกัน
มีแจ้งเข้าไปว่ามีการลักลักขโมยกระเป๋าตังค์กันนะอะไร
เออ
พ่อ
เอาแพง
ไม่เฝ้า
วันที่ถ่ายรูป
สูญหายไปกี่ใบคะ
แม่อุ้ยพ่อปุ๋ยถือวางนี่ก่อน
ไม่ทราบเหมือนกันเห็นทางเขาแจ้ง
เออ จะถ่ายคลิปอะ
เราเจอตำรวจ
มาที่เจ้านายให้มา
พ่อหนูขอใช้
แม่สวัสดีครับ
พ่อ
สวัสดีครับ
น่ะ
ตกใจเว้ยว่าอยู่ตำรวจก็ใช้ขาเครื่องตัวเนี้ย
ว้าว
รปภหญิง
หนูเป็น FC พ่อ
พ่อหม่ำ
หนูใส่
F
พ่อพ่อหมวด
คือป่ะค่ะ
FC คือตาม
หม่ำ
ผู้ใด
เอ้า
งามพอ
จะว่าฮู้บ่
บอก
ใส่อันนี้ละร้องเพลง
ที่หน้าตาเหมือนพ่อหม่ำนั่นเด้
พี่สวัสดีค่ะ
เราก็ถ่ายอยู่แต่ว่า
ใช่ปะ
บ่จักซื้อเพิ่น
ข้างบนเป็นตำรวจข้างล่างเป็นอะไรน่ะ
หมวดมัม
หมวดหม่ำไง
เอาปวดมา
อันนี้หมวดยังไง
อันนี้หมวดไส้กรอก
อันนี้หมวด โอ้แมนอันนี้อีกอย่างลูกเสือ
ลูกเสือ
อันนี้หมวดฮักแพง
หมวดทุเรียน
เอาหมวกเพื่อนพ่อ
ขอบคุณค่ะ พ่อจะใส่คือเนาะ
หมวดแหม่ใส่คือข้างจำกับบ่ได้
ที่แรกพวกหัวมันผู้ใด
เออนึกว่าเป็นตำรวจ
จำบ่ได้ค่ะพ่อไปเอาเกงขายาวมาใส่อีก
ใส่บ่ได้สิใส่ครึ่งท่อนนี่ เจ้านายสั่งให้ใส่ครึ่งท่อนก็ใส่ครึ่งท่อนแล้วไง
แล้วก็เดินตรวจงานดู
ได้
พ่อหม่ำตัวจริงแล้วอันเตี้ยก็พอบ่ค่ะ แล้วผู้น้อยก็พอบ่พ่อหม่ำตัว
ทำทำกัน
ซ้ำๆกัน
รองเท้าสูง
อ๋อ
คือกันอีหลีเนาะ
คือละเนาะ
ว่าเบิ่งในจอยังคือ
มึงแน่เห็นเออเห็นอยู่ในคลิปมันคือแหม่
อืม
เมื่อวานนี่คลิปเมื่อวานนี่นะ
ไปเฮาไปหาเต้นเพราะว่าปวด
พี่เติ้ลเห็นเต็นท์หนูไหมขอบคุณครับ
ปวดแขน
เอาพูดไปญี่ปุ่นค่ะ
ร้านบอสเนี่ยเชิญค่ะหนูอยากน้ำโอ้ยน้อยเฮ็ดบาปพ่อปุ้ยนะหนูลืม
โอ้โห
พ่อปุ้ยหนูลืม
เอาเอาเอาช่องไปก่อนเออ
มึงแน่กระเป๋าไปแล้ว
หนูลืม
ไปห้าง
ไปเดิน
ขอโทษ
มึงแน่ไปเอาของเขาไปวันนี้โอ้
เข้ามาแล้วบอก
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
อันนี้อยู่รังของฉันนะ ของฉันได้คือรังอยู่รังของฉัน
ฮะ
ฟ้ามือนี่เป็นตะยุงหลายแถบแพงเป็นตะยุงหลายมันอยู่
กินของไป
ใกล้ป่า
อืม
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับน้องเนเน่
ใคร
อ้าหญิงฟุกมาต่อปากถ่า
วันดีจ้านั่งกับผู้ใหญ่บ่ได้เอาก่อยอมา
ป๊าดตั้งแต่ข่อยมานำหมอลำนี่ข่อยใส่ส้งขาสั้นนี่จักอิหยังเด้อขาลายหมด
ใจบุใจบัว
ขาบ่เคยลายจักเที่ยก็ลาย
ก็อุ้ย
ฮะ ไปว่าจะไปซื้อข้าวให้แม่อยู่ แต่ว่าต้องไปเอาเงินนำแม่ก่อนเพราะว่าปุ้ยบ่มีเงิน
นี่ดิ
บ่พกเงินจักบาท
เอาวางไว้เอาเอาไว้ให้มานะมาแลกมัน
อุ๊ยเอลเซ่ใครอะ
จอนไปล็อกข้างนอกไหมใครซื้อมาให้นี่
ไปล็อกมันแล้ว
เดี๋ยวเรา
ขนมพี่ฟุ
หนูไปเตรียม
กินส้มตำ
กแน่เลย
ของแล้ว
จะไปซื้อหมูย่างกับส้มตำมากิน
กับทุเรียน
กระเพาะปลาก็มีนะกระเพาะปลาแบบเป็นร้านกระเพาะปลาน่า
อุ้ยหนูหิวเขาว
เออเห็นแล้วกระเพาะปลา
กินเวอร์
แล้วตอนนี้
อุ๊ยกระเพาะกระยากกระเพาะปลา
กระเพาะปลาน่ากินเวอร์
เดี๋ยวแล้วแม่หิวเขาไป
ดูเลยไหม
ไม่ค่ะ เนี่ยหนูมีแนวกินนะจะบอกให้
ดูเลย
ไม่ยังอีกไปเลย
ไหนอะไร
อุ้ยหนูอ่ะเป็นคนเออ
เขามาก
เนี่ยก่อน
เขามาก
เป็นคนที่ติดมาก
เขาเรามากแต่ว่า
มันกินยังไงเขาไม่เคยกินเขาหมากนะ
พี่จอนอร่อยนี่ไง
แม่แม่เมาสิบ่เมาติ
ค่อยอุตส่าห์พกมากินหมดนี่รับรองค่อยไปบ่เป็น
แม่มันกินมันกินกินมันเป็นเป็นเขาด้วยเหรอบอก
มันเมาบ่มันมึนบ่
มาซิเบิ่งอันหนึงหวานหวานแซ่บ
เขาไม่เคยกิน
ลองกินเบิ่งแล้วจะสิติดใจ
ต้องลอง
เขาจะบ่เมาบ่
พี่จอนบอกว่าหนูกินอันนี้มาเป็นหนูกินตอนมาเป็นหนูกินเป็นแตะน้ำมัน
บอกเออ
บอกเออ อันนี้คืออร่อยมาก
รู้ดีดี
ไม่รู้มีใครจะกินด้วยไหม
แล้วเราจะลองชิมสักหนึ่งคำอยู่แม่หนูกินไม่เป็นหนูไม่เคยกิน
เอา ได้ค่ะ เอาเอามาต้อนเพิ่น
เอามาตอนเผื่อนภาษาเป็นว่า
ทุกคนเลยใครใครจะมากินก็เอาอุ้ยเบิ่งเนี่ยมันจะแซ่บ
ข้อยกินบ่เป็น
เขาบอกเคยกินอีหลีเดแม่บังดูเอาไปลองกินมึง
บอกใครซิมบ้าง ก็ต้องล้วงเพราะว่าเจ้าติดใจมากเลย
อ่ะจอนต้องลอง
เขาพี่ว่าเขาไปเฮ็ดเขาเรากันเด้เขามาเขากินน้ำจอนแม่แม่เขาบอกกินอันนี้เขาดิมึงเบิ่งมันสุกบ่นี่เขามันบ่
อืม
กินบ่เป็น
สุก
มันสูงมันเย็นมันละแซ่บ
กินบ่เป็นอีหลีแม่
มันหีนบ่
มันก็ มันก็คือ
มันออก มันออกหินหินอืมมันหินคือเหล่า
หีนคือเหล้าโทเหรอหยัง
อืมมันมันก็คือเหล้าโทนั่นแหละ
โท
แต่มันเป็นเป็นข้าว
เป็นขี้เหล้าโทเหรอ
อีจะบอกว่าเซเว่นมีขายนะเขาหมัก
แม่ม
อันนี้นะ
กล้องละสิบบาท
เขาเห็น เออเขาเห็นเหมือนกันก็เซเว่นมีขายนะกาเข้ามา
เขาซื้อตลอดเลย
อ่าพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเลาะนะคะ
ไปเราไป ช็อป.